อ๋อมันพาจะ
พอจบแมตช์
ผัดกันเป็นฮะโอเค
เออ
การที่จะมาเป็นผู้เอาชีวิตรอดจากไอ
เออโอ้ย
อุ้ย
สถานที่บ้านนี่
ไม่เป็นไรพีคเราโจมตีพอบอสไม่ต้องโจมตีภู
ไม่เราต้องเก็บภูก่อนเว้ยภูเก่ง
ไม่เราก็ลากบอสไปแดกก่อนแล้วก็ค่อยเก็บภู
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยตีไม่เลยมึงจะเข้ามาวะมึงมาเป็นคนเป็นเพื่อนกูหน่อย
เก็บภูต้องเข้าไปคอมโบนะ
เก็บบอทก่อนเก็บบอทก่อนเชื่อกู
เก็บ
ไม่หรอก
บอดทั้งสองตัวกูย้ายร่างเลยไหมเนี่ย
ภูอ่ะเชื่อกู ภูได้คนเดียวทุกอย่างจบอ่ะ
No Mercy นะครับ
ทีม บอสจะจบเลยอ่ะ
คือมึงสองคนคือไอเฮียพีค
เจอ
กับไอเฮียฟองเป็นผู้ติดเชื้อ
ขอเป็นตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่จ็อกกี้อ่ะ เป็นไม่ได้
เออ
มึงก็เป็น
ตัวเดียวอ่ะ
นี่ดิตัวแบบตัว normal type อะแบบ
จ็อกกี้เล่นยากชิบเลย
กากๆอะ
มันต้องเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้โซเกอร์ขึ้นมาอยู่ที่สูงแล้วก็ลากไปแดงลากไปแดง
ไม่มีแทงด้วยนะเว้ย
สำลีเป็นอะไรวะ
ไม่อาจจะ ได้สปอยมีแทง
โอเคครับ No Mercy มาแล้วมึง
โอรอน
เอาละ
โอ้โห
เฮ้ยตัวหลอดจริง Hunter
เก็บของ
ของจริงเลยอันนี้
เก็บฝนตก
เจอแต่ปั๊มแอคชั่น
ปฏิชันเดอร์
ไม่เอานี่ดีกว่า
โอเวอร์ลอด
We can take the subway tunnels to the hospital.
ต้องอย่างนี้ต้องแบบ คมรันสวยงาม
แล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย
There's a Red Line station not far from here.
Hunter
ไป
เฮ้ยแฉลงแฉลง แฉลงเลยมึง
เฮ้ยไอ้ที่บอสอย่าเหลวไหลดิ
อ้าวใครเปิดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปติดตูติด
แฮกเกอร์
Reloading.
แถมดี
กระโดดยังไงวะ
แถมกากไอ้สัส
<laughs> รู้สึกไม่ดีเฮ้ยจะตุ๋ยกูวะมีใครตุ๋ยกูวะเนี่ย
มันกระโดดยังไงวะ
โอ้แม่งข้างหลังนี่ว่ะ
เฮ้ยวันนี้ปิงดีวันนี้ปิงดี
The hunter's on Francis.
ใครเป็น Smoker วะ
อุ้ย
อย่ายิงกูดิ
เฮ้ยฝั่งผีก็มีบอทเหมือนกันเว้ย
มีแล้วล่ะ เฮ้ย spider ใครวะ
Spider มีด้วยเหรอเกมเนี้ย
Reloading.
25% แล้ว
มันก็เกิดล้างเลย
ไอ้เชี่ยกูจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละไอ้บอส
โทษ
Reloading.
เฮ้ย
ตามมา
เฮ้ย อุ้ย spider นี่พีคซีหนึ่ง
เฮ้ยตามมาดิอย่าเหลวไหล
กูดักมึงอยู่ข้างหน้านี่แหละพีค
มึงอย่าให้กูเป็น smoker แล้วกันดิสัส
เอออยากให้กูเป็น Smoker ไม่เป็น Smoker ตัวเดียวมันยังไม่มี
Reloading.
มาแล้วมาแล้ว
พี่เกียววิทได้ยินเสียงวิท
นี่เสียงวิทย์เราต้องรีบเล่นครับ
บอสมันน่าจะกลุ่มนะ
โอ้
Reloading.
ดูซิว่ากูเจออะไร
เจออะไรครับพี่
ขับตันนะไอ้ที่เรา มา
เฮ้ย
เยี่ยมเบยกูอยากได้จังเลยอะ
ไอ้มีแลกปืนยังไงอะ
กูขอคาตานะ
Reloading.
ทำไมมึงชอบเดินขวางกูอีกแล้วโทษโทษโทษ
มีถือคาตานะได้ปะ
เฮ้ยวิท
Stop.
อยู่นี่
That witch is mad as hell.
พร้อมยัง
หายแล้ว
ลุยเลยลุยเลยมันมา
ครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ยไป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 อุ้ยโอ้โหแม่ง Spider อ้วกใส่
ฉลาดมาก ฉลาดมาก
โคตรเลวอ่ะ
ใครวะ ฉลาดมาก โอ้
อุ้ยแม่งบานเลยอ่ะ ผมหลัดแฉลงแล้วกันแฉลงเลยมึง
มันซิด
ฟันซิดดาว
Up you go.
หลุยมันช่วยอยู่เดี๋ยวแทงให้แทงนี่กระโหลกแตก
จ็อกกี้จ็อกกี้ใครเล่นจ็อกกี้ไอ้นี่
เอาไอ้จะจับได้อีกแล้ว
ไอ้ควายเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยอย่างน้อยกูฆ่าฟาซิสได้ตัวหนึ่ง
Smoker ใครวะ กูรู้เลยว่าอุ้ย Charger นี่พิกซี่หนึ่งตายแล้วมึง อุ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย Smoker
เฮ้ยมึงอย่าตื่นตระหนกดิบอส ตื่นตระหนกไปหมดเลยเว้ย
Reload.
อือหือ
เฮ้ยไฟหายหมดเลยสัตว์
ดีมากเหลือเกิน
เฮ้ยเดินหน่อยดิเดินนะครับ
เมื่อกี้มันติดอยู่ไง
เฮ้ยเนี่ยคาตานะแลกกันบอสนะ
อ๋อไหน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 จะแลกกับอะไรอ่ะ
เนี่ย หยิบไปเลย
กูมีจะแรง
Station's just up the street.
ตามมา
เฮ้ยไม่เสียงมึงแจ็คกี้วะ
ก่อน
โซอี้
ฉลาดมาก
เต้ตาดีมาก
Reloading!
กูอยู่ข้างบนนี่แหละกูมีชัยเหนือ
ชั่วร้ายอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยฮิวเปล่าฮิวเปล่าพี่ฮิวเปล่า
อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยใครวะ จริงๆด้วยเมื่อกี้
ปีเตอร์
Boomer
ต้องโดนสักตัวสองตัวแหละจ้ะ
เฮ้ยใครลากใครลากกูเห็นลิ้นกูเห็นลิ้นอยู่ เมื่อกี้กูเห็นลิ้นแล้วครับ
เฮ้ยไปย่างเร็วรีบๆหน่อยดิ
ทำดีทำดีอยู่ทำเลย
แม่งอยู่ข้างหลังนี่ไงเจอแล้ว Smoker
ผ่านแล้ว
เฮ้ยรีบๆเดินมาดิไอ้บอส
อุ้ยมัน reload ไม่ทันอ่ะคิวสาม
เอออ่ะเฮ้ยชิบหาย
บอสแม่งชอบทะเลถลายสัตว์
กระสุนหมด
ไอสัตว์แม่งด่านนี้ไม่ค่อยมีตัวดีๆเลยว่ะ
กระสุนหมดชิบหายอุ้ย explosive
หันหลังเข้ามุมเวลาโดน Boomer
หันหลังเข้ามุมเออ
เนี่ย safe house มึงจบแล้วล่ะสอง
เยี่ยมเลย
Pretty sure I can hear a hunter.
มึงสองคนเนี่ย
Assemble in the safe room. I've had about enough of this.
คลิกมา
ทีมของคุณ <laughs> ยังโหดอ่ะ ทีม
ทีมของกูไม่เห็นมีคะแนนขึ้นเลย
<laughs> ยังโหดอ่ะคะแนนความคืบหน้าในฉาก
เอ้ยครั้งต่อไปเราเป็นเว้ย
Yo, might be time to heal up.
เป็นฮะโอเคสบายแล้วกู
เออ
อ้าวกูเป็นแล้ววะ เอส
เฮ้ยทำไมมันยังติดนั่นวะ
โอเคโอเค เลือกตำแหน่งในการเกิด ตรงไหนก็ได้ฮะโอเคโอเคโอเค
เราก็เป็นอีดาไข่ดากเลยเนี่ย
สัตว์กูไม่ไหวกับพวกมึงนะ
ปล่อยเชอะ
The subway can take us straight to Mercy Hospital.
เฮ้ยเปิดประตู ไม่ได้เหรอวะ
Might not be
คาตานะเองนะ
เกิดบนหลังคาที่แม่ง
คาตา
ง่ายแก่การตายหามาก
ฟ้องไปเร็วๆไปกูชักไม่ไหวกับพวกแม่งแล้ว
<laughs>
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นะกูจะเกิดไปแล้ว
เฮ้ย ทำไมเมาส์มันเร็วๆแปลกๆวะ
คิดเหมือนกันเลย
ฟอนโอเค
ไอ้พวก
attack and top flag
ไอ้ Spitter มึงเดี๋ยวก่อน
คือตำแหน่งการเกิด เฮ้ยอย่าเอ้ยเอ้ย attack attack โอ้ยโอ้ย
ร้านว่ะ
โอ้ยโอ้ยยิงกู
ปัญญาอ่อน Spitter กระโปงไอ้สัตว์
เล่นไม่เป็นเลยกู hunter
เตอร์กระโปง
Hunter กระโปง
hunter you are die เลย ไม่เป็นไรครับลำเลสเดี๋ยวจะแก้แค้นให้เราเอง
นี่บอสอยู่ในทีมทีมไหนก็แพ้
ตำแหน่งในการเกิดนะ
ไอ้เชี่ยใครอ้วกใส่
สุดยอด
ไอ้เชี่ย
โมเกอร์ นี้ ยากก่อน
ไปรีบลงรีบลง โอ๊ย กองคับไปไหนเนี่ย
ตอน ใจ
เราต้องใจเย็นนะฮะเราต้องหาที่ที่เกิดดีๆ ผมไม่ ใจเย็นใจเย็น
กูอยู่ไหนเจอกูเจอแล้ว
เฮ้ยกระโดดไงวะ
ไง
นั่นไง
กระโดดไม่เป็น
ฮันเตอร์เล่นยาก
แม่งเล่นอย่างยากอ่ะอุ้ย
มันต้องนั่งค้างไว้เว้ย
แม่งบอดแม่งล้อมหน้าล้อมหลัง
นั่งค้างให้หลอด
เออนั่งค้างไว้แล้ว
จะ stealth แม่งยัง
มัน
ตอนกระโดดมันปล่อยเหรอวะ
ยากเลย
ฟ้องไปเร็ว
แหะแม่งเลยแหะแม่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียโดนบอดฆ่า บอดไม่น่าเห็นเลย
ใครเป็น Charger วะเนี่ย
วานได้สปาเดอร์เฮ้ย สปา ผีคอยาว
Spitter เนี่ยคน เมื่อกี้กูเห็น Spitter หนึ่งตัว
นะ กูจะตำแหน่งการเกิด นี้
เฮ้ย ใครยิงวะ
คาตานะเยี่ยม
ไอเวน เฮ้ยคาวบา
กูมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ยหลังแอนหลังแอนทุบทุบอายตายก่อน
เออเหรอ
โซอี้
โอ้โห
จัดเจอร์
เสร็จ
พุ่งชนโอ้แม่ง
เสร็จ คอมโบวิทกู
ยังโหดอะ
<laughs>
วิท มันไม่มีให้เป็นวิทเหรอ เป็นวิทนี่โคตรแบบ
มีเว้ย มี
มันเป็นวีได้เลยเหรอ
ได้ มันจะมีให้กด
อีโกงกันแล้ว
ไปเลยฟ้องอีกแป๊บเดียวเราก็จะเข้าห้อง safe room แล้ว
แอส
นะชาร์จนานมาก
How bad are you?
เชี่ยภูมันเล่นเก่งว่ะ
นึงนะ เล่นไงวะตัวนี้ เล่นไม่เป็นเลย
สัตว์จ็อกกี้กระโป
อุ้ยแม่งกะแบบว่า
เชี่ยไม่ทันแน่เลย แม่งเก่ง
อุ้ยอุ้ยแม่งรู้ตัวโซอี้
สองคน
รู้ได้ไงวะเนี่ย
ไปเลยฟ้องเราเข้า safe room กันครับ
บอสเล่นโทนๆหน่อยดิ
กูไม่เคยเล่นแบบนี้ดีกว่าเป็นซอมบี้เนี่ย
โอ้ยยิงเข้ามา
อุ้ย Smoker
ยิงประตู
เป๋เลยมึง
เฮ้ยไม่ทัน
เหมือนกันเด๊ะๆเลยเนี่ยอุ้ยโอ้โหสัตว์จะได้เป็น Boomer แล้วเซ็งเบย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย กูอยากเปลี่ยนทีมอะเล่นกับไอ้บอสแล้ว
เย้ชนะ
เหี้ยฮ่าฮ่าฮ่า
ชนะ is the best ภู in the land
ใคร อยู่หน้าห้องอะครับ
General Q
ตื่น
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนใครอยู่หน้าห้องเป็น Charger
กูเนี่ย
คาตนา
ฮ่าฮ่า
is the best
ไอ้เหี้ยโซอี้เมื่อกี้แม่งไม่เข้าห้องอะป๋องแม่งเกือบปิดไม่ทัน
เออ
Total Damage
จะปิดไม่ทันอ่ะไม่งั้น Boomer วิ่งมา
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ภูแม่งโหดมากอะ
Spitter
Charger แม่งพุ่งมาตุ้มเอื้อ
ตึบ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 ตับตึบตับ
คือตอนนั้นเมื่อกูโดน combo นะอยู่ในโดน Boomer ควันขโมงอยู่แล้วสับอย่างเดียว
อ้าวทำไมกูเป็นมนุษย์อะ
เฮ้ยทำไมกูเป็นซอมบี้กูยังงงเลย
เฮ้ยเชี่ยเป็นไรก็เป็นเถอะน้องฟองนะ
เฮ้ยอยู่เราอยู่เป็นมนุษย์ป่ะ
เฮ้ย shotgun ไปอยู่ด้านหน้านะเว้ย
แล้วคาตานากูอยู่ไหนอะ
เดี๋ยววะ มันเลิกเกิดได้ด้วยแสดงว่า
ใครเล่นช็อต ใครเล่น shotgun อะไปอยู่ด้านหน้านะเดี๋ยวแม่งยิง
เฮ้ยคาตานากูอยู่ไหนกูใช้ปืนกล
มาภูไปไหนกูตามมึงไป
เฮ้ยจะ อะไรก็รีบไปเถอะครับเดี๋ยวแม่งจะ
อุ้ย
มึงเป็นจ็อกกี้มึงต้องจับให้เป็น <laughs> เฮ้ยกูใบให้เลยเนี่ย
มึงจะบอกทำไมเนี่ยว่ากูเป็นอะไรอะครับ
ใบเว้ย เวลามึงจับอ่ะมึงต้องจับเข้าไปหาฝูงเว้ย
หาฝูงด้วย
เออ
สำลีสำลีไป เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นลงไปลง
เจอละเจอละเจอละหาอยู่ข้างล่าง แม่งเหมือนคนบ้าเลยไว้จักกี้เลย ไอ้สัส
เยี่ยมเอา shotgun ตาม action หายไปแล้ว
เอาบนมี Smoker
เจอละเฮ้ยโดนแทะแล้วมึงโอ้ยโดนแทะโดนแทะโดนแทะโอ้ย
เฮ้ยเชี่ยพระ
เฮ้ยเจออึดเฮ้ยเจออึดโอ้ยโดนแทะแล้วโดนแทะ แทะแล้วมึงโดนลากขึ้นลากขึ้นโอ้ย โอ้ยตายอุตส่าห์ได้แทะแล้วมึง
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้สักครึ่งหลอดเว้ย
โอ้โหเฮ้ยครึ่งหลอดจริงว่ะ
ได้แทะ ดีใจมาก
ต้องเด็ดไอ้เชี่ยพีคออกก่อน
เอาชิบหายวิทย์ ไอ้เหี้ยมันใช่เวลาไหมวิทย์มาแล้
วิทย์มึงก็เตรียมตัวดาวได้เลยมึงอะ อุ้ยเยี่ยมเลย
โอ้ย มันก็หิวไม่ดูเวลาเลย
นะ
Boomer ใครวะน่ะ
ปีเรีย
อุ้ยไม่ได้
หิวแป๊บ
ระวังหลัง
จะสเตลไม่ได้ไม่ได้
อย่าเพิ่งไอ้เชี่ยนะพวกนี้มันไม่ออกมาจากถังอ่ะ
อุ้ยเหี้ย แม่ง
หิวหิวแป๊บ
โหดๆทั้งนั้น
อะไรวะเนี่ย
แคนฟอลเนี่ย นะ
เล่นโหมดนี้แล้วรู้สึกลนแปลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งรู้แม่งรู้แม่งรู้ว่ากูอยู่นี่ ตายแน่เอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ได้แม่งรู้ตัวก่อน
ลาก่อนน้องพีค
ๆจ้ะ
ขอให้โชคดี
บอทแม่งรู้ตัว 3 2
<laughs>
เยี่ยม
โอ้แม่งนำว่ะ ตบตะปบตะปบแม่งให้หมดตะปบตะปบ อุ้ยสับลีแม่งอย่ามึง ตะปบโอ้ยอุ้ยระเบิด
ทำไมรอบนี้กูดวงแปลกๆอ่ะ แล้วแม่งมาช่วยกันกูกลางกดเนี่ยนะ
แทะโดนแทะใครโดนแทะวะ
โดนแพ้
โดนแทะ แทะกระบาลยัดเข้าซ่อง
ไม่แก้ล่าไม่แหกนะ
อุ้ยอะไรวะ
ไอ้ยา
ไอ้กูฆ่าเลยอ่ะ <laughs> หนึ่งตัวตายแล้วเหลือคนเดียวแซมลี ช่วยกันบอส
ไหนวะไหนวะทำดี
แม่งรู้แล้วตอนนี้กูตายแน่
เจอละ
ถึงฆ่าแล้วบอสฟ้อง
กูแน่เลย
<laughs> จบได้ชีวิตมึงอะจบทุบไปเลยทุบ ทุบ
ไอ้ทุบหัว
ทุบมึงไม่ได้เกิดหรอกมึงไม่ได้เกิดมึงอย่าได้เกิด ตายเถอะมึงอย่าได้เกิด
AI ไม่โง่ไอ้สัส
เละเละ เละมึงเละ
เลย
เละไอโอ้ยตายฮะ
<laughs> เฮ้ยแม่งโหดว่ะ ไอ้ฟ้องอยู่ไหนวะ ตาย
ความรู้สึกที่ได้ฆ่าคนนี่มันอย่างนี้นี่เอง
เยสเราชนะปะวะ
Capping his ass.
เหลืออีกสองคนไอ้สัส
เซ็งเบย
ไอ้ที่แซมลียังไม่ตาย
You okay?
จริงอ่ะโอ้โหแม่งโดนทุบซะขนาดนั้น
Come on up.
เอ๊ะ
ติดใจใกล้มาตอนนี้
อุ้ยใครวะ
ไม่ให้รีไวาย
How do you feel? Most of this blood ain't mine.
ตาย ซะ
อุ้ยแสบ
ไอ้อ้วกเขาไม่ใช่อ้วก
กูเองแหละ
อ้าวอ้าวโอ้ยฉลาดมากบอส อุ้ยโอ้โหไอ้แซมตายแน่นอน
ทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละมันอุ้ยตายเซ็ง เบย
Here we go. Back on your feet, soldier. You're not getting out of this fight that easy.
<laughs>
I'm getting too old for this horseshit.
นี่นะเจอเป้าหมาย
This is turning into one of those
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเว้ย
days.
ถามจริง
แป๊บนึง รอคอมโบ
เดี๋ยว double เลย
แซมลีจะตายแล้ว
เอายังไง จะให้กูเก็บบอทเปล่าเก็บบอทเปล่าเก็บบอทเปล่า
มา
Go, go.
เฮ้ยไม่ยังไม่ต้องเก็บบอทเก็บไปเชียร์แซมลีก่อน
เออเก็บกูได้อยากกระจบอ่ะ ไอ้เชี่ยแทงมาก
เฮ้ยแทงมาโอ้
เพลงมาอย่างนี้ชัด
เฮ้ย เย็ดเคได้เป็นแทง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เย็ดเค ทางไหนวะลงทางไหนอะ
บอกตายดีกว่า
ไอเชี่ยตะกี้แม่งพลาดถ้ากูจับหัวไม่ได้นะ
เฮ้ยยอตกกิ้ง กิ้งกิ้งเพื่อนกิ้ง
เฮ้ย แบบเซเว่น
เอ้ยปลาหลังแอน้กิ้ง
เย ดีมากเพื่อนแทงหน่อยแทงหน่อย
แทงแทง
ไฮไฟไฮไฟ
แทง
ไฮไฟหน่อยไฮไฟไฮไฟ
ทำไมมันเป็นแทง
เย็ด เย็ดเก้ ข้างตายเหอะมึงอะไอ้ฟรานซิสฟรานซิส เย่
ไฮไฟไฮไฟ
<laughs> เยี่ยมเบย
หาย
ยังเก่งอะครับเนี่ยทีมในตำนานยังโหดยังโหด
ถึงเวลาที่กูเป็นแล้ว
เราต้องเอาคืนเราต้องล่อไอ้บอสมาแล้วแดกมัน ที่มันแดกกูเมื่อกี้
ไม่เป็นไรบอสมีกูอยู่ทั้งคน
แสบมากที่เสือ
เฮ้ย มีลิคิวอะไรบ้างวะเขาขอแบบเอารุ่นระยะประชิดหน่อยสิ
กูชอบอ่ะเป็นซอมบี้แม่งใช้สมองดี
ใช้สมองในการ stealth นะ
เฮ้ยพี่จะมาที่เดียวกันทำไมเนี่ย
เฮ้ยเอามึงพร้อมยังพร้อมยังกู ไอ้ฟรานซิสพยักหน้า
พร้อมยังเนี่ย
พร้อมไหมนะครับฟรานซิส แล้วหลุยอะหลุยพร้อมเหมือนกัน เจอละไม่ใช่
เห็นแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องหลบ
อุ้ยอุ้ยแม่งแท้กูตรงนี้นี่แน่
เออ
Nice job.
เฮ้ยมึงลงมาดิเฮ้ย
พี่คิดใจเย็นคิดใจเย็น
ทำอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
ตามมาอย่าออกห่างจากกัน
รอ
Red line north will take us straight there.
รอ แล้วเก็บรอแล้วเก็บ
มันจะอยู่ตามมุมตึกเว้ยเชื่อกู
กูตามมึงไปเรื่อยแหละพวกมึง
นี่ไง
อะไรอยู่ตรงตึกอะไร
อยู่ไหนเนี่ยเอาเจอ
นี่ไงไฟ
ไม่มี
ที่ไหนวะ พี่แม่งไม่ support กูเลย
เฮ้ย Spider Spider เจอละ แฉลงแฉลง
เอ้ยเยี่ยมแรงเด็ดเฮ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ย Charger โอ้ยมีหน้าล่ะแม่ง stealth กูเลย
ใครวะ เชี่ยไม่มีใครช่วยเลย
พีคมึงนี่ฉลาดเลือกได้จริงเลย
เออ เฮ้ยกูพลาด
Double shotgun
พีคแค้นกูตั้งแต่ครั้งที่แล้วแน่เลย
ฮิวกันเปล่าฮิวกันเปล่าฮิวกันเปล่า
มันฮิวให้กูอยู่ ไม่ยอมแล้วประมาทพีคไม่ได้แล้ว
อย่าให้กูเป็นแท้งนะอย่าให้กูเป็นแท้ง
เฮ้ย นี่
เฮ้ยมีวิทย์ด้วยอ่ะเราขโมยวิทย์ดีกว่า
ฟองใจเย็นฟอง
เจอแล้ววิท
ตอนนี้แหละสมทบเลยสมทบเลยยิงจัดการเลยจัด
มันมาแล้วมันมาแล้วเองนะ สึกได้เลย
เฮ้ย Smoker
ไฟแตก
มาให้มันตัวรอดเฉย
Smoker Smoker ข้างหลังเอาวะ ข้างหลังเอาวะนั่นไงเจอนี่คิดว่ามึงฉลาดกับกูอ่ะพีคมึงเตวกูไม่ได้หรอก อุ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยเออ
นี่เรียบร้อย Hunter
ๆเป็นแฟบแมนเออ
มุมตึกนี่แม่งเก่ง
เอาเลยแฟบแมนแฟบแมน
แฟบแมน
Charger เหรอชิบหายแล้ว
เขาเรียกว่าแฟบแมน
เรียกว่าแฟบแมนเลย โอ
เฮ้ย้ตรงไหนวะตรงไหนวะ
เฮ้ย ได้ปืนแล้ว
อุ้ย
สรรหาตัวเล่นแง่ไหมกูจริง
เฮ้ยใครลากใครลากใครลากกูเจอใครลาก Smoker
ได้ปืนโปรดแล้ว
เชียร์ชาร์จเข้า
เฮ้ยเจอ Spider Spider ใครวะเฮ้ย Charger Charger โอ้ยโอ้ย ล่วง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 
เหยียบไปเหยียบเลยเหยียบ
มึงแค้นกูขนาดนี้เหรอไอ้สัตว์
ให้ตัดใจเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ยังไม่ตายนะยังมีกูอยู่เว้ย
ตัดใจ ตัดใจ ชาร์จว่าวไอ้บอสหลบอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
หลบเฉยเลยอ่ะ
นั่นโดนแทสสองต่อ
เขาหลบได้ไงอ่ะ
เฮ้ยตามมาบอส
อันนี้ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนฮิวก่อน มาละ เยี่ยมเบย
ทำไม ต้องชาร์จเราด้วยร้อยวันพันปีเล่นมาไม่เคยชาร์จเรา
เฮ้ยปีเตอร์
เฮ้ยปีเตอร์อุ้ยแม่งกด บักเหม็นนะมึงเนี่ยฮะ ชาร์จนานอุ้ยแจ็คกี้ อุ้ย Hunter Hunter
เฮ้ยมันไหนมาโดนกูแล้วเนี่ย เฮ้ยลูอิสไหวปะ
Smoker
ปีเตอร์